ชิบหายแล้วครับ งานเข้าแล้ว พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อพี่น้องแมว ลงลงลง ออกบ่ มันเข้าไปนั่นน่ะล่ะ บ่หวานนั่นน่ะ นี่ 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 พันต่อ พันต่อนี่นะ
เดี๋ยว อันนี้มาจับเบ็ด จับเบ็ด
จับเบ็ดไว้นะ น้ามันจับเบ็ดไว้นะ นี่เอาอันนี้ลงนี่ น้ำเลิกไว้อยู่หม่องนั้น หมดเลิกกันย่างลงไปแล้ว ไปหาลูกบ่คือจังได๋ จับสายไปบ่ล่ะน่ะ ถึงมือเจ้าของ เดี๋ยวจะดึงเด้อ จะดึง โอ้ย มันไปคาต่อก่อน
ขนาดตึงไว้ซื่อเลย
ชิบหายแล้วครับ งานเข้าแล้ว พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ พี่น้องแมว เอาบ่ทันแล้วครับบัดนี้ ตัด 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 ฮะ เจ้า หยุด ลมหวนมาทางนี้แค่นี้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ ตาย
แล้ว
พากันนอนอยู่ครับ นอนอยู่บ่ได้เบิ่งอีหยังเลย <laughs> ว่า โอ้ เอากันขาดเทื่อเดียวครับ
หลายหลายโพด
กูติดอยู่ แต่กลัวกูยังแดงเมียนอยู่
เต้ ได้ดึงแต่เบ็ดไว้ครับบัดนี้
ถ้ามันเหนียวเลยเนาะ
อู้น ตายแล้ว เฮ็ดได้นะไหว
เอาเรือลง เอาเรือลง
นอนเสียบบ่ สิได้เอาเรือลงเหรอครับบาดนี้ โอ้ เรือก็เอาบ่อยู่เด้อ มีแต่สิไปเอาตะกร้ออย่างเดียว ไปตัดหม่องตะกร้อแล้วก็ดึงสาวแต่เย็นละ ดึงบ่อยู่เล่นบ่นั่น บ่มีทาง เอาละครับ ฝากกีฬามันละครับ เอา อัดมาเดี๋ยวสี่คันอยู่ละวะ ไปไง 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 เอาดึง ดึง ดึง
ท่านได้ขาด
เอาขาด ขาด ดึงเอา ปล่อยมันไปรถ ตัดรถไปยัง ดึงมันขาดรถซะก่อน จึงได้เหลือยาว เอาละครับ ปลาใหญ่ครับ พี่น้อง เอาเบิ่งปลาใหญ่เด้อ เอา
ของเวน มาแล้ว คันหนึ่งโอ้ขาดเสือต้น
ขาดอะไรมันดีอ่ะวิ่งเอา มึงครับ ล้มมาเอื่อยแล้วมัน แนวกันครับเห็นแนวกันไว้อยู่ ไม่ไผ่แล้วก็เอาเสือกมัดไว้มันขาดครับบริมันหลายเนาะ มันมาแบบคุณหรอไม่ไผ่ครับ ที่เขาไปตั้งพุ่นแล้วครับบานนี้ แล้วที่เขาไปตั้งพุ่นแล้ว ได้บ่ได้ขึ้นบ่ ได้ขึ้นจากอันตะก้อ
ได้ขึ้นสาม
โอ้ยได้ขึ้นสามอยู่ครับเอาน้าบอยได้ขึ้นสาม
เฮียหนึ่ง
เฮียหนึ่งบ่ไปหนัง
ของต้นเฮียสองแล้ว
เบิดเลยล่ะบนย่างจะกันดอกมึง
ดึงได้ต้นเนี่ย เอา ของหน้านั่นได้เหลือสามครับ
ได้ขึ้นหมดนั่นทั้งนั้น
นี่ดีขั้นหนึ่ง
เด้
นี่ดูบ้านนี่มาอยู่ของเราเนี่ย
เดี๋ยว เออ
สามสองขั้นเลย
เอา
ไปเอาคัก
ก็คักครับ ได้มาจะสายครับวันนี้ เอา
กูคักกูที่ต่อยบ่อยเอ้ยบาดนี่คักกูที่พูดเด็ก
เอาครับไปแล้วครับไปแล้ว พี่น้องเอ้ย เก็บเบ็ดเด้อทั้งนั้นน่ะ สงสัยไม่มีแล้วครับฝั่งนู้น มันหวนหรือมันไปใหญ่กว่าเดิมอีก ดูใบไม้ดิ
ไป
ไปนักกูเกาอีก
โอ้โห
ไปเลยเอาเลยพี่
ปล่อยมันเลย
ดีกว่าเอ็นมันจะขาดหลายกว่านี้เลยผมว่านะ เบิดแหละ เบิดสปูนเลยไหม
เดี๋ยวมันขอต่ออีกนะ
อันนี้รุดยังเนี่ย
บ่
เอา เหลืออีกจักคันสามเหลือสี่
โอ้ย บนต่อเลย เกี่ยวต่อข้างขางคุณ
เอาเดี๋ยวไปตะกร้อฝีกลาน
ตัวนี้ติดอยู่จ่ออยู่เนี่ย มันดึงมันตบกลับม้วน
โอ้นี่มันดึงผักตกกลับมาอยู่นี่ตัวนี้
ตัวนี้มันใกล้เนี่ย
เว้ย
ดึงกลับมาเดี๋ยวพวกง่ายไปทอด
มันไหลไปนั่น
นี่แหละครับภัยธรรมชาติมันเอามันไหลแรงขนาดนี้ ส่งมาหน่อยๆนึงมันโมแมนเนี่ยมันหนักใหญ่ไปเรื่อยดิ ใหญ่บ่ใหญ่ครับป่ามือนี่ดึงว่าขึ้นอ่ะ
ดึงยังไงก็บ่ขึ้น
ดึงยังไงก็ว่าขึ้นอ่ะ โอ้สุดยอดครับ มึงดูครับ
เห็น10 บาท
พากันเฝ้าเก็บเบ็ดกองแล้วนี้ระนาดอยู่ดิ
ไก่ได้หมูน่ะ
เนี่ยขั้นเนี่ยผมดึงมาเนี่ยขั้น
โทรศัพท์ไทยด้วยครับซันเนี่ย
กลับมาแล้วเนี่ย
มึงดูครับนาๆแต่ว่าไม่อยู่กันกับนั่งไก่กันนะคนละจุด นะ
มาอะไรขั้นเนี่ย
ปูนครับมันไหลมาจากทางพุ่น มันไหลมาจากทางพุ่นเรื่อยๆ
เสาซื้อได้เนี่ย
แล้วที่นี่ พากันเฮ็ดไอ้ ไม้ไผ่มัดยาวไปทั้งฝั่งทั้งพุ่นครับกันไว้ มันเอื่อยมาที่นี่มันขาดครับขาดข้าวเดียวบัดนี้เอาเบ็ดไปเบิดเลย
ยิงขาดเลย
ว่าทีมงานพากันนอนหลับ <laughs>
ยิงเลย
บ่อยู่ดอกบ่อยู่ดอกดึงรถ
บ่อยๆระวังบ่อย
เดี๋ยวน้ำรถจะคันเนี่ยน่ะต้นคนละคันนั่นล่ะ สี่คันละคนละคันเนาะ เห็นจักปอนอ่ะ15 ปอนด์ยังบ่ขาดอยู่ปะตึกปลาคือขาดเร็วแท้ ฮะ มันคือปลาคือขาดเร็วแท้
นักขั้นเหรอท่าน เยี่ยมขึ้นหอดฟังกับท่าน
ขาดจะขั้นน่ะ
เบิดเลย
ผมตัดตัวผมกัดเลยหนึ่ง เอา
ยิงกันอีกแล้ว
ยิงกันอีกแล้ว เอา
เดี๋ยวเราเริ่มเสียเลย
กำหน้าลอกไปเนี่ยเอา ไว้ที่บาดมือเนี่ยเพี่ยจับสปูนเพี่ยหน้าลอกเพี่ย
จะไม่ได้ท่านสิบาท
เออแมนแมนแมน
อย่าจับท่าน
เออ
ไปนานแล้ว
มือจับมันสิ กด
แมนกดนานเออการแล้ว
มันสิ
เอา
ง่าย
ได้คืนเบิดแล้วครับแต่ว่าตะกร้อบ่เหลือ
เดี๋ยว
โอ้ยเบิ่งดูครับบัดนี้เอานี่หน้าตกปลาครับ
ตะปูนก็เรียน
นอกจากที่ปล่อยเลยไปครับยังจะตีได้บัดนี้
มีแค่อยู่ขาดเงาอยู่
ขายาวอยู่ใครอยู่ข้างเหลือ
ตะปูนคือเก่าอยู่ไข่อยู่นี่
ส่วนมาก ก็ที่ขาดมองสุดพุ่นละสุดตะกร้อแหละมองมันขาดอ่ะ มองผูกพุ่นละ เอาครับเก็บเอา มื้อนี้เก็บได้เอ็นครับเก็บเอาเอ็นไว้ก่อน
15เต็ม
ไปแล้วไหลไปแล้วครับบัดนี้
ที่ผ่านรถ
เอาโอเคครับ เดี๋ยวมาถามเบิ่งไป
ขั้นว่าหกขั้น
อิ๊ว
โอ้ย
มวนๆครับมวนๆมันๆครับ
เอาขนาดได้ขึ้นคันเดียวเนี่ย
เออ
นี่ละขั้นเดียว
สี่ขั้นเฮียหนึ่ง
เอามันๆครับผม สู่ต่อไปเฮาทีมงาน บ่ท้อ
ไปหมดเลย
แก้วแก้ว
แก้วตัวนอนหลับดีหลายอ่ะ
โอ้เสือกเข้าบ่อยู่อ่ะ ต้นไม้ขาดไปเลยอ่ะต้นไม้ต้นเนี่ย
เออ โอ้ยเอาอยู่จังได๋
ต้นไม้มันขาดไปเลยอ่ะต้น
พูดละครับไม่ไผ่พูนพูดละอยู่ไกลพูน โอ้สิได้ไปกลับยังไง
ไปปล่อยมันไป ปล่อยมันดันไป
ดันรถเดี๋ยวเอาเรือลงเอา
เอาเรือลงไปดึงไม้ไผ่กลับมาขึ้น นี่แหละเขาว่า
เดี๋ยวเรือมันลงแล้วครับพอดีผมเอาเรือมานำ
ไปก่อน
เดี๋ยวที่เอาเรือออกไอ้ไปเอาไม้ไผ่ครับพุ่นละไม้ไผ่ พุ่นละ
ว่าให้มันกลับมาก่อน
ที่กันไว้มันขาด
นี่พักมันกลับมาก่อน โลกตัวนี้คือเก่าเลย
มันบ่กลับมาง่ายเด้อสิบอกให้
กลับย่ำมันไปกลับย่ำเร่งตัว ก้อนหนึงเนี่ย
บ่ลากไม้ไผ่ไว้
ดัน
โอ้ยไม่ไฟไม่เราแม่ ไม่ไฟไม่เราดันแม่นั่นน่ะไม่ไฟน้องบ่
มีให้เดียว
มีอันเดียวไอ้อันหนึ่งอยู่น้ำน่ะสัก ไม่ไฟเขาไม่สองอันจากอันหนึ่งอยู่
ดึงออกไปดึงออกไป
ทุกอย่างล้วนมีอุปสรรคครับผม ทีมงานสายชิวไป <laughs>
ดึงไปน้ำหนูเนาะมันดันพักตรงไปเลย
ดึงมาไปน้ำกับไปบ่ไหวเหรอ
โคตรเป็นไง เดี๋ยวมันที่ว่าขาด
ไปเอาไปดึงไม้ไผ่มาเอามาวางไว้มันพัดไป มันบ่เบิดได้เพียเห็นบ่เพีย มันน้ำก้นเพียไปเอาไม้ไผ่มากั้นพวกนี้ไว้ก่อนไหม
ครับมันไปถ่วมน้ำทรายมันล่มอยู่นะ
เว้ยพวกนี้มาน้ำก้นเห็นบ่นั่นน่ะ ไปเอาไม้ไผ่ผมมากั้นไหม มีเสียงมัดอยู่ดึงมาเนี่ย
พูดนึงไปพูดเดี๋ยวผมอยู่พักศพไป อัน เอาปืนไปเอาไปไทยมาเดี๋ยวขอฟังก่อนไปได้
<laughs> ไปได้บ่มีเรือ
โอ้ย คนคนนี้ คนคนนี้ เดี๋ยวไปจะลงอยู่พักศพเป็นบอก
เว้ยมันท่วมหัวเจ้าเลยเว้ย
โอ้ผมลงอยู่ประจำ
เดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวรถเดี๋ยวไม่ไฟมากัน เดี๋ยวไม่ไฟมามัน นี่ดอกไม่มันลอยไม้เรื่อยนี่พักตก
ถอยมาหลังนี้
มาอยู่ก่อนนะ
นี่เนี่ยต่อวันนี้ละตัดแมงเลย
จำรู้จำ
สับร้อยสับร้อย
เออ เออ
เออสับร้อยแม่งเออ
ถ้ามันพ่ายต่อเอาเหลือ
เร็ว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  ก่อนนั้นมาแล้วมึงเห็นมั้ยนั่น
ไอ้ก้อนนั่นไกลไปก้อนน่ะ
พ่อเริ่มมาอยู่
ไปกลับไปพุ่น บ่
ก้อนนี่ไปก้อนเนี่ย
ไปออกไปพุ่นก่อน
ได้หลายบ่ละหมากเม็ดอ่ะ
ไปเลยเขาฟังแล้วเป็นก้นเขาแล้ว
เที่ยวอยู่หลังรถไป ต้นอยู่หลังรถเขา
บ่ได้เด้อเดี๋ยวสายมัดเบ็ดได้
มัดย่างเดียวเลย
มันนำบ่
ของเจ้ามีอยู่สองสามอันนั่น
เอาไม้เรื่อยอยู่ครับ เอามัดไว้แล้ว
นี่ได้มาอยู่
พอได้ตกครับเดี๋ยวมาเห็นไหม หานี่ครับไม้หนา โอ้ยสุดยอดครับ
เมื่อย
หน่วยซิว หน่วยซิวลงเก็บกู้เรียบร้อย
ได้อยู่ดอกตะกั่วได้จักขึ้นนึงดอก
โอเคครับผมเอาตกปลาต่อครับผม
นี่นี่สายบึ้งสาย
กับไม้ที่บอก ฮาลือโหด โอ้ยมันจะเป็นแม่น้ำเว้ย